สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่ร้าน 81Auto กับผมอีกเช่นเคยครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับเจ้ารถจากค่าย zontes นะครับ ซึ่ง zontes เนี่ยจะเป็นรถจากสัญชาติจีนนะครับ ถือกำเนิดถือกำเนิดเนี่ยโดยประเทศจีนนะครับ แล้วก็มีจุดเด่นนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลย ในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับผมที่ล้ำสมัยและถูกจับมาใส่ในตัวรถมอเตอร์ไซค์นะครับได้อย่างลงตัวแล้วก็ที่สำคัญนะครับราคาจับต้องได้สบายๆถือว่าคุ้มสุดๆนะครับกับสิ่งที่ทาง zontes เขาให้มานะครับ แล้วก็เจ้าคันที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็น เจ้าตัว R สามหนึ่งศูนย์ นะครับเป็นรถจากทางค่าย zontes เหมือนกัน ซึ่งทาง zontes เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับยังจะมีเจ้าตัว X สามหนึ่งศูนย์ นะครับที่เป็นรถสปอร์ต touring และมีเจ้า T สามหนึ่งศูนย์ นะครับที่เป็นรถ touring โดยตรงอีกด้วยนะครับผมซึ่งถ้ารวมเจ้าตัวนี้นะครับตัว R สามหนึ่งศูนย์ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสามรุ่นนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูทีละจุดเลยนะครับว่าทาง zontes เนี่ยให้อะไรมาบ้างกับเจ้าตัว R สามหนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับผมก็เริ่มจากตัวไฟหน้านะครับ ตัวไฟหน้าก็จะให้เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับตัวแล้วก็มีตัวไฟหรี่นะครับเป็นไฟ daylight อยู่ด้านข้างตัวนี้นะครับผมก็สามารถเปิดปิดได้นะครับมองเห็นสว่างนะครับแล้วก็มองเห็นระยะไกลได้ชัดเจน ตัวไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างของตัว fairing นะครับก็จะฝังอยู่ที่ตัวเฟรมรถอยู่ด้านนี้นะครับผม มองเห็นง่ายนะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับก็สังเกตเห็นได้ชัดเจนนะครับถือว่าเปิดมานี่ รถข้างหลังนะครับมองหรือว่ารถข้างหน้าเนี่ยมองกระจกผ่านมาเนี่ยก็คือยังไงก็เห็นนะครับสว่าง แล้วเราก็ในส่วนของตัวกระบอกโช้คกระบอกโช้คจะเป็นโช้ค upside down หัวกลับนะครับ ก็ตัวนี้จะให้เป็นสีออกคล้ายๆสีน้ำตาลปนสีทองนิดๆนะครับผมแล้วก็ ตัวดิสเบรกเนี่ยระบบเบรกจะเป็นดิสเบรกแบบดิสเดี่ยวนะครับทำงานร่วมกับปั๊มเบรกปั๊มหน้านี่จะให้เป็นสอง pot นะครับผมแล้วก็ระบบเบรกตัวนี้จะเป็นระบบ เอ บี เอส นะครับสามารถเปิดปิดได้ก็เหมาะ ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งาน สภาพถนนนะครับที่เราต้องการใช้นะครับของลูกค้าแล้วก็ต่อมาในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับก็ให้ตัดขอบลวดลายมาดูเท่ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับดูคล้ายๆเนี่ยเหมือนกับตัวแม็กแต่งของรถยนต์เลยนะครับยางหน้าเนี่ยขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ นะครับขอบสิบเจ็ด ต่อมาในส่วนของตัวเรื่องเครื่องยนต์นะครับขยับมาเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้บล็อกเครื่องยนต์อยู่ที่สามร้อยสิบสองซีซี นะครับก็ทำกำลังแรงม้าเนี่ยสำหรับตัวบล็อกนี้นะครับเครื่องยนต์ก็จะอยู่ที่ สามสิบห้า แรงม้านะครับที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็แรงบิดหรือว่าแรง torque สูงสุดเนี่ยของเจ้าตัว R สามหนึ่งศูนย์ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบ นิวตันเมตรนะครับที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ก็มันถือว่าเป็นรถที่ใช้แรงในรอบต่ำนะครับรอบกลางๆก็คือมันไม่ได้ใช้รอบ deadline หรือรอบที่สูงมากนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเปิดคันเร่งนี่บิดมาบิดมานะครับเร่งแซงรถพ่วงรถอะไรเนี่ยได้สบายๆนะครับขับขี่ในเมืองก็ กระตุกทีนึงนะครับหายนะครับสามารถ ขี่ซอกแซกง่ายนะครับตัวนี้เป็นรถทรงสปอร์ต naked นะครับ ก็ให้รูปร่างดูโฉบเฉี่ยวนะครับมิติของตัวรถเนี่ยดูเว้าดู มีลูกเล่นนะครับเยอะ ก็จะให้อารมณ์คล้ายๆกับพวกเหมือนรถหุ่นยนต์หรือว่า รถในโลกอนาคตเหมือนแบบพวกในหนังนะครับที่เราดู นะแล้วก็ต่อมานะครับตัวพักเท้าแล้วก็ตัวสวิงอาร์มนะครับก็ส่วนใหญ่ตัวนี้จะทำมาจากอลูมิเนียมนะครับก็ให้น้ำหนักเบาแล้วก็แข็งแรง นะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ให้ความสวยงามมาด้วยนะครับตัวท่อ ตัวท่ออันนี้ก็จะเป็นท่อเดิมจากโรงงานให้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับจะเป็นท่อออกสองปลาย นะครับแล้วก็ตัวนี้ เป็นวัสดุทำพิเศษนะครับเวลาเราสตาร์ทหรือว่าขี่ไปทางไกลๆเนี่ยร้อยกว่าโลสองร้อยโลมือสามารถจับได้นะครับตัวนี้จะป้องกันความร้อนได้ดีนะครับรับรองไม่มีพองนะครับก็สำหรับใครที่มีสายซ้อนนะครับมีแฟนซ้อนหรือว่าลูกซ้อนนะครับตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าขาจะพองนะครับก็มันจะไม่มีปัญหาตรงนั้นแน่นอนนะครับต่อมาขยับมาที่ล้อหลังนะครับตัวด้านหลังเนี่ยก็จะให้เป็นดิสเบรกอ่าดิสเบรกเดี่ยวเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับปั๊มเบรกแบบหนึ่ง pot นะครับแล้วก็มี เอ บี เอส สามารถเปิดปิดได้เช่นกันนะครับตัวนี้แล้วก็ขนาดยางนะครับขนาดยางหลังเนี่ยตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับทับหกสิบขอบสิบเจ็ดนะก็ถือว่าใหญ่นะครับในคลาสสามร้อยเนี่ย จะมีไม่กี่ค่ายนะครับที่ให้ขนาดยางหนึ่งร้อยหกสิบมาก็ให้อารมณ์ความเป็นรถสปอร์ตรถบิ๊กไบค์มากขึ้นนะครับผมส่วนแม็กแม็กก็จะเหมือนกับด้านหน้านะครับตัด ขอบแต่งออกมานะครับผมส่วนในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายตัวนี้เนี่ยสังเกตดีๆนะครับก็จะไม่มีตัวบังโคลนยื่นออกมาเหมือนรถตัวอื่นๆนะครับที่จะมียื่นออกมาจากด้านนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ทาง Zontes ให้เป็นกันดีดแต่งมานะครับพร้อมก็คือได้พร้อมมาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้จะให้เป็นไฟเลี้ยวอยู่ในตัวด้วยนะครับแล้วก็เวลาติดป้ายทะเบียนนะครับติดป้ายทะเบียนด้านตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีไฟสองป้ายนะครับมีไฟเลี้ยวมองเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนไฟท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยจะให้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี อยู่ด้านบนตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมี ขีดกลางสองเส้นตัวนี้นะครับก็ให้ดูความ สปอร์ตมากขึ้นนะครับตัวนี้ เอาใจเหล่า biker ชาวไทยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยออกรถไปจะก็จะถอดทำเป็นท้ายสั้นบ้างหรือว่าทำท้ายยัดซุ้มนะครับใต้ทะเบียนแล้วก็จะอยู่ทรงแนวนี้นะครับอันนี้เราออกแบบไปก็ไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับ ต่อมาในส่วนของตัวโช้ค นะครับ ตัวโช้คเนี่ยให้เป็นโช้คหลังแบบอ่าสปริงนะครับก็เป็น mono โช้คโช้คเดี่ยวเราสามารถปรับตั้งค่านะครับความอ่า preload สูงต่ำได้นะครับก็ปรับ ที่ตัวนี้ได้เลยนะครับผม และในส่วนของตัวถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันของทาง Zontes ตัวนี้นะครับจุน้ำมันเนี่ยอยู่ที่สิบห้าลิตรด้วยกัน นะครับอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันนะครับก็จะอยู่ประมาณสามสิบสี่กิโลต่อลิตรนะครับผมซึ่งถือว่าประหยัดนะครับในรถคลาสสามร้อยซีซีเนี่ยถือว่าทาง Zontes ทำมาได้ดีเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะนะครับตัวเบาะตัวนี้จะเป็น เบาะยกระดับสองชั้นนะครับแต่ว่าจะเป็นเบาะชิ้นเดียวกัน แล้วก็วัสดุที่ทำเบาะเนี่ยจะหล่อขึ้นรูปมาเป็นพิเศษนะครับตัวนี้เบาะเนี่ยจะไม่ย่นนะครับเวลาเรานั่งไกลๆเบาะจะไม่มีการเสียรูปนะครับตัวนี้ แล้วก็ต่อมานะครับเห็นปุ่มเยอะๆด้าน ที่ประกับนะครับตัวนี้ก็มีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มจากด้านขวามือนะครับขวามือตัวนี้ก็จะมี เริ่มต้นจากตัวนี้จะเป็นปุ่ม off run นะครับแล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปรับโหมดการขับขี่นะครับ Eco กับ สปอร์ต แล้วก็ตัวนี้ซิทนะครับก็จะเป็นการเปิดใต้เบาะอัตโนมัตินะครับจะเปิด เป็นการเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ปุ่มไว้สำหรับเปิดปิดไฟนะครับไฟหน้าเนาะแล้วก็จะมีถ้าเราเปิดไฟตัวนี้นะครับมันจะมีแสงไฟสีแดงๆขึ้นรอบตัวประกับนะครับก็จะขึ้นตามร่องตัวนี้ออกมานะครับเพื่อให้มองเห็นสังเกตง่ายเวลากลางคืนครับเพราะว่าฟังก์ชันเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ทาง Zontes ห่วงใยในส่วนของลูกค้าเผื่อมองไม่เห็นนะครับแล้วปุ่มด้านนี้นะครับเป็นรูปล็อกของตัวกุญแจเนี่ยตัวนี้จะเป็นปุ่มปิดเปิดระบบนะครับผมแล้วก็ด้านนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ ส่วนกุญแจนะครับตัวทาง Zontes เนี่ยจะไม่ได้ให้กุญแจ แบบธรรมดามานะครับหรือว่าดอกกุญแจแต่ว่าจะให้เป็นตัวกุญแจ keyless นะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกไปให้ดู ตัวกุญแจ keyless นี้ก็แค่เราพกไว้ติดกับตัวเฉยๆนะครับไม่ต้องกดหรือว่าทำอะไรนะครับก็มันเอาไว้ส่งสัญญาณนะครับด้านนี้นะครับเอาไว้ส่งสัญญาณกับตัวรถนะครับ ก็สมมติว่ามันอยู่ในระยะเนี่ยการควบคุมนะครับตัวนี้อยู่ที่หนึ่งเมตร แล้วก็ถ้าเราออกห่างเกินจากหนึ่งเมตรเนี่ยก็จะไม่สามารถสตาร์ทเครื่องหรือว่าขับขี่ออกไปได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าเราวางไว้ที่บ้านนะครับอยู่ติดกับตัวรถแล้วก็สตาร์ทรถขี่ออกไปเนี่ยแล้วลืมหยิบรีโมทไปนะครับตัวรถมันจะมีส่งเสียงแจ้งเตือนออกมานะครับเมื่อมันห่างจากกุญแจนะครับก็จะมีเสียงร้องออกมาเพื่อเตือนเราว่าเราลืมกุญแจนะครับต่อมาด้านซ้ายมือนะครับตัวนี้ ซ้ายมือก็จะมีเป็นเริ่มจากตัวไฟขอทางที่อยู่ด้านหน้าตัวนี้นะครับหรือว่าไฟพาร์ทนะครับแล้วก็จะมีไฟสูงต่ำนะครับตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับหรือว่าไฟผ่าหมากนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับแต่รถ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเบรก เอ บี เอส นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเปิดฝาถังน้ำมันนะครับด้วยระบบไฟฟ้าเช่นกันเดี๋ยวผมจะ ลองมาเปิดตัวออปชั่นไฟฟ้าของเจ้า Zontes ให้ดูนะครับ ก็เวลาเราเปิดนะครับสัมผัสง่ายๆปุ่มนี้เข้าไปนะครับกด ระบบต่างๆของตัวรถจะเปิดขึ้นมานะครับ ตัวหน้าจอนะครับเวลาขึ้นมาก็จะบ่งบอกค่าสถานะต่างๆชัดเจนนะครับผมก็มีตั้งแต่ในส่วนของตัวรอบเครื่องยนต์นะครับเวลาตำแหน่งเกียร์นะครับแล้วก็โหมดนะครับตอนนี้ก็คือเป็นโหมดตัว S เนี่ยจะเป็นสปอร์ตนะครับอีกตัวหนึ่งเป็น Eco นะครับมีไฟแจ้งเตือนแบตเตอรี่ในกรณีที่แบตเตอรี่ต่ำนะครับแล้วก็อันนี้เป็น น้ำมันคงเหลือในถังนะครับอันนี้เลขกิโลรวม นะครับแล้วก็อันนี้เป็นความเร็วเฉลี่ยนะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวาไฟสูงต่ำนะครับไฟแจ้งเตือน เอ บี เอส ทำงานนะครับถ้าเรา กดปิดเบรก เอ บี เอส เนี่ยตัวนี้มันก็จะขึ้นเป็นกระพริบนะครับ ถ้ามันขึ้นค้างก็คือเราเปิดใช้งานอยู่นะแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟในส่วนของเซ็นเซอร์ของตัวเครื่องยนต์นะครับถ้าเครื่องยนต์มีปัญหา ตัวนี้สามารถจับทริปได้นะครับ ก็เวลา reset trip ก็กดปุ่มนี้ค้างนะครับก็จะกลายเป็นศูนย์เหมือนเดิม นะครับก็จะมีเป็นจับทริปกับตัวเลขกิโลนะครับแล้วก็จะมีปรับเปลี่ยนจากกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นไมล์ต่อชั่วโมงนะครับส่วนตัวด้านประกับนะครับเวลาเราเปิดเนี่ยตัวนี้มันก็จะมีแสงออกมานะครับแล้วก็ส่วนปุ่มตัวนี้นะครับปลดล็อกเบาะด้วยระบบไฟฟ้ายังไงเดี๋ยวผมจะลองกดเปิดให้ดูนะครับ ก็เรากดตัวนี้นะครับมันจะมีเสียงดังแก๊กที่ใต้เบาะนะครับเมื่อมีเสียงนะครับเราสามารถยกออกมาถอดออกมาได้ทั้งอันอย่างนี้เลยนะครับผมเวลาเราปิดเข้าไปก็ง่ายๆเหมือนเดิมครับแล้วก็กดตัวนี้ลงไปแค่นี้ก็แน่นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวฝาถังน้ำมันนะครับว่าเปิดด้วยระบบไฟฟ้ายังไงนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวกุญแจเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับที่ใช้กุญแจขันตัวนี้ก็เราเพียงสัมผัสปุ่มนี้ครับ นี่ครับก็จะเปิดขึ้นมาเหมือนคล้ายๆกับของรถยนต์ ถือว่าว้าวเลยนะครับตัวนี้ก็เทคโนโลยี ล้ำสมัยนะครับเวลาเปิดก็เปิดฝาหมุนตัวนี้นะครับ ครับก็จะมีสายตัวนี้นะครับป้องกันฝาถังตัวนี้หายหรือว่าเราลืม น้ำมันที่ใช้เนี่ยก็แนะนำเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้ากับเก้าสิบเอ็ดนะครับ ในการเติมของเจ้ารถ Zontes เวลาเราปิดก็ปิดเข้าไปง่ายๆเหมือนเดิมครับนี่ครับ ครับแล้วก็ต่อมานะครับตัว Zontes เนี่ยยังให้เป็นตัวสวิตช์นะครับเอาไว้เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับด้านนี้นะครับก็สามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับตัวนี้จะมีฝาปิดกันน้ำได้อย่างดีนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะช็อตหรือว่าจะมีอะไรเข้าไปอุด ครับแล้วก็ส่วนตัวแฮนด์นะครับตัวนี้ก็จะให้เป็นแฮนด์บาร์ให้ท่านั่งเนี่ยที่หลังตรงนะครับมันจะไม่ก้มไปมากเหมือนพวกแฮนด์จับโช้คเหมือนตัวรถสปอร์ตนะครับแล้วก็ตัว กระจกนะครับสามารถพับเก็บได้ เวลาเรามุดขี่มุดในเมืองหรือว่าที่แคบๆเนี่ยสามารถพับออกมาได้พับเข้าไปได้นะครับแล้วก็ขี่ไปพอพ้นเนี่ยเราก็สามารถกางออกมาเพียงแค่มือดันออกมาแค่นี้ครับ โอเคแล้วก็ในส่วนของตัวเบรกด้านหน้านะครับทั้งก้านคลัตช์ก้านเบรกเนี่ยจะให้เป็นตัวปรับนะครับสามารถปรับระดับระดับความห่างของของตัวมือคลัตช์มือเบรกได้นะครับสังเกตจะมีเป็นตัวเฟืองตัวนี้นะครับ เพียงแค่เราหมุน นะครับ ว่าต้องการความห่างหรือว่าความใกล้ขนาดไหนก็เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับของเจ้าทาง Zontes เนี่ยที่ มองถึงความสำคัญของลูกค้านะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัววัสดุที่ใช้ทำ fairing นะครับตัวนี้เป็น ไฟเบอร์แบบ เอ บี เอส เนี่ยอย่างดีนะครับตัวนี้จะ ป้องกันการแตกหัก นะครับก็ตัวนี้จะ ค่อนข้างที่จะหักยากนะครับแล้วก็อันนี้มีการทดสอบมาแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวสีนะครับสีรถเนี่ยตัวนี้จะใช้เหมือนกับพวกสีรถยนต์นะครับแล้วก็ สีตัว Zontes ตัว R สามหนึ่งศูนย์ เนี่ยถ้าเป็นตัวสีม่วงนะครับหรือว่าตัวที่ เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมตัวนี้จะเป็นสีพิเศษนะครับถ้าอยู่ในที่ร่มเนี่ยจะเป็นสีม่วงเข้มนะครับแต่ว่าถ้าอยู่กลางแจ้งหรือว่าแดดจ้าๆเนี่ยหรือในที่ที่สว่างนะครับตัวนี้จะออกเป็นสีชมพูนะครับผมแล้วก็เปิดตัวมาทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองสีด้วยกันจะมีสีม่วงตัวนี้นะครับผมแล้วอีกสีหนึ่งจะเป็นสีดำ ที่อยู่ด้านนี้นะครับ ส่วนท่านั่งสไตล์การขับขี่นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองคล่อมให้ดูนะครับ การขับขี่นะครับก็ ให้ท่านั่งนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะให้เป็นแฮนด์บาร์นะครับหลังมันจะตรงนะครับเวลานั่งขี่ก็ สามสามารถขี่ทางไกลได้สบายๆ นะครับแล้วก็ตัวนี้จะไม่เมื่อยขาก็กระชับกับตัวถังน้ำมันได้พอดีนะครับ ก็อันนี้ของผมความสูงนะครับก็จะสูงอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็ขาลงถึงพื้นทั้งสองข้างนะครับสำหรับใครที่กังวลว่าถ้าสูงไม่ถึงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยขี่ได้ไหมก็ เท่าที่ลองมานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนิดๆนะครับยังสามารถ ขับได้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะต้องบัลเล่เท้าหรือว่าเขย่งปลายเท้านิดนึงนะครับก็ในส่วนของราคานะครับราคาของเจ้า Zontes ตัว R สามหนึ่งศูนย์ ตัวนี้เนี่ย เปิดราคามาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมก็มีทั้งหมดสองสีนะครับแล้วก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ครับสำหรับใครที่ สนใจหรือว่าต้องการเข้ามาดูรถนะครับก็เข้ามาที่ร้านของเราได้เลยนะครับ แปดสิบเอ็ด Auto สาขาท่าทองมีรถให้ลูกค้าได้ดูนะครับ หรือว่าจะทำสัญญาก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ เสียงของเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์นะครับก่อนจบคลิปกัน ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงรอบเครื่องเดินเบาของตัวรถนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ลอง เพิ่มในส่วนของตัวรอบเครื่องขึ้นมานะครับ อันนี้จะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน รอบนะครับ นะครับแล้วก็ ในส่วนของ หลายๆคนนะครับอาจจะไม่เชื่อว่าถ้ารถขี่ไปไกลๆนะครับท่อไม่ร้อนเนี่ยไม่ร้อนจริงไหมเดี๋ยวผมจะลองสัมผัสให้ดูนะครับ นี่ครับ สามารถมือจับได้เลยนะครับอันนี้ไม่ร้อนไม่ถามว่าร้อนไหมก็คือมันอยู่ในอุณหภูมิที่รับได้นะครับสามารถจับได้ มันก็จะมีความอุ่นนิดนึงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ร้อนจนถึงกับเราแตะปุ๊บแล้วมือพองหรือว่าสะดุ้งนะครับ โอเคครับโดยรวมของเจ้า Zontes นะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะก็สำหรับใครที่สงสัยตรงไหนนะครับหรือว่าอยากทราบตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามเข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่ ต้องการให้ทางร้านเนี่ยทำรีวิวรุ่นไหนอีกนะครับก็ คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอ่านแล้วก็มาทำรีวิวให้กับลูกค้าได้ดูอีกนะครับสำหรับใครคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจบลงไปแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง แปดสิบเอ็ด Auto นะครับหรือว่าหรือว่าในส่วนของ Facebook แปดสิบเอ็ด Auto ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนสวัสดีครับ